สวัสดีค่ะ มาพบกับโหรส่วนตัวค่ะ กับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆ ของชาวราศีพิจิกประจำเดือนมิถุนายน ปี 2566 กันค่ะ ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคมนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะเป็นเดือนแห่งการเลือกรับทรัพย์ค่ะ มีทั้งบ้าน รถ และที่ดินค่ะ จะได้ของใหญ่ๆด้วยนะคะ เรามาเริ่มกันที่การงานกันเลยค่ะ สำหรับชาวพิจิกในเดือนมิถุนายนนั้น เป็นช่วงรอยต่อของชีวิตค่ะ แต่ก็เป็นรอยต่อที่ข้ามฟาก ข้ามผ่านเรื่องยากลำบาก และเหตุการณ์กดดัน หรือเหตุการณ์ที่ต้องได้ตัดสินใจอะไรแบบกดดันกดดันมาแล้วค่ะ ตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเพิ่งจะผ่านมานั่นเองนะคะแต่ถ้ามองแบบจริงๆจังนะคะ ตั้งแต่ปลายปี 65 มาแล้วนะคะ มีเรื่องต้องให้เครียดค่ะ มีเรื่องต้องให้กดดันมาโดยตลอดนั้นละค่ะ เหมือนกับเหตุการณ์เข้ามาบีบบังคับให้ต้องได้เลือกค่ะ ให้ต้องได้ทำ ให้ต้องได้ตัดสินใจยากลำบากอยู่นะคะ จนมาถึงปัจจุบันนี้ละค่ะ เดือนพฤษภาคมมิถุนายนนี้นะคะ มีเหตุการณ์เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายสลับปรับเปลี่ยนกันไปอยู่ตลอดนั่นละค่ะ จนมาถึงจุดที่เปลี่ยนจริงๆก็ประมาณกลางๆเดือนพฤษภาคมนะคะ จนมาถึงกลางๆเดือนมิถุนายนนี้ละค่ะ หลายคนได้เปลี่ยนงาน ได้ย้ายงาน หรือได้เดินทางต่างถิ่นแดนไกลค่ะ มีการเคลียร์ปัญหาเก่าๆที่ค้างคาใจมานานแล้วด้วยนะคะ จริงๆแล้วพอเข้าเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ถือว่าพ้นเคราะห์พ้นภัยมาแล้วล่ะค่ะ ดาวพระอังคารนะคะ ดาววาสนา ท่านย้ายออกจากเรือนมรณะมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ความสูญเสีย ความเสียหายที่เกิดมาจากการเปลี่ยนแปลงนี้ถือว่าได้ผ่านพ้นมาแล้วล่ะค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะ ดาวพระอังคาร ซึ่งเป็นดาววาสนากลับอ่อนกำลังลงค่ะ เดินหมดเรี่ยวแรงอยู่ในเรือนสุภาค่ะ นี่ยังโชคดีนะคะ ที่ตกอยู่ในเรือนที่ดีอยู่ค่ะ มีพระศุกร์ที่เป็นดาวปัตตานีค่ะ คอยเข้ามาเกื้อกูลเป็นคู่มิตรคู่ส่งเสริมอยู่นะคะ ก็มีคนมาคอยช่วยเหลืออยู่นั่นเองล่ะค่ะ ไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบซะทีเดียวหรอกนะคะ ยังมีคนสนิทค่ะ ที่คอยผลักดันคอยส่งเสริม และให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่ค่ะ อาจจะเป็นคนใกล้ตัวหรืออาจจะเป็นคู่ครองของคุณเองก็ได้นะคะ รวมไปถึงนะคะ อาจจะเป็นคนสนิทชิดเชื้อกันนี่ละค่ะ รู้จักกันดีอยู่แล้วนะคะ ที่สำคัญอาจจะเป็นลักษณะเหมือนผู้หญิงด้วยนะคะ ที่ค่อนข้างจะทำงานเก่งด้วย เธอคนนี้ทำงานเก่งหาเงินเก่งเลยทีเดียวละค่ะ และคอยช่วยเหลือผลักดันให้คุณผ่านได้ในวันที่ยากลำบากที่สุดได้นะคะ แต่จุดที่สำคัญของชาวพิจิกเลยก็คือ ตลอดทั้งปี 66 นี้นะคะ ดาวใหญ่อย่างเช่น ดาวพฤหัสนี้ค่ะ ท่านย้ายเข้ามาครองอยู่ในเรือนอริค่ะ ดาวพฤหัสก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ เมื่อผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาอยู่ในเรือนอริเป็นยังไงล่ะคะ ผู้ใหญ่เพ่งเล็งค่ะ หรือจะมีเหตุให้ต้องเกิดความจุกจิกใจกัน ขัดแย้งกัน ไม่เข้าใจกัน ชาวพิจิกกับผู้หลักผู้ใหญ่นั่นล่ะค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา หัวหน้าเจ้านายอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ดาวพฤหัสที่เข้ามาอยู่ในเรือนราชาโชคด้วย ถึงบอกว่าเสียซะทีเดียวก็พูดได้ไม่เต็มปากหรอกค่ะ มีทั้งกึ่งได้กึ่งเสียนั่นเองนะคะ กึ่งเสียก็อย่างที่ได้บอกค่ะ ให้ระมัดระวังประเด็นในเรื่องของความขัดแย้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ให้ดีนะคะ ทำอะไรก็ต้องมีสติ อย่าเอาอารมณ์เป็นที่ตั้งนะคะ ฟังให้เยอะพูดให้น้อยๆเข้าไว้ค่ะ หรือแม้แต่องค์ความรู้ต่างๆก็เช่นกันค่ะ ให้ตั้งใจเรียนรู้ตามโลกให้ทัน อย่ายึดติดกับเรื่องเดิมๆอะไรเดิมๆนะคะ โดยเฉพาะ นักเรียนนักศึกษาค่ะที่ยังร่ำเรียนอยู่ อย่าได้ท้อกับการเพียรเรียนรู้นะคะ ถึงครูท่านจะดุบ้าง ด่าบ้าง ว่ากล่าวตักเตือนบ้าง ก็เพื่อตัวคุณเท่านั้นเองล่ะค่ะ ไม่ได้เพื่อใครหรอกนะคะ ส่วนกึ่งดีนะคะ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาอาจจะเข้มงวดไปหน่อย หรือเพ่งเล็งไปบ้าง เขาก็ไม่ได้มีอคติใดอะไรกับคุณเลยนะคะ ชาวพิจิก ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเรื่องของงาน เป็นเรื่องของหน้าที่เท่านั้นเองนะคะ เพราะถึงแม้ว่าเขาจะเข้มงวด แต่เขาก็ป้อนงานให้โอกาสคุณอยู่ตลอดนั่นแหละค่ะ และที่สำคัญอย่าไปปีนเกลียวนะคะ อย่าไปทำตัวมีปัญหากับเขาค่ะ หรือไปทำตัวไม่น่ารักกับผู้หลักผู้ใหญ่เขานะคะ เพราะถึงยังไงนะคะ เขาก็ยังเอื้อประโยชน์ให้กับคุณอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงจังหวะณตรงนี้ละค่ะ เอาละค่ะ เรามาโฟกัสในเรื่องของการงานเพิ่มเติมเข้าไปอีกค่ะ เมื่อชาวพิจิกค่ะ มีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวการงานค่ะ ช่วงครึ่งเดือนแรก ดาวการงานอยู่ในเรือนปัตตานีค่ะ แล้วเล็งมายังจุดเกิดค่ะ ยังคงมีความกดดันจากเรื่องงานอยู่นั่นเองนะคะ อาจจะต้องทำงานแข่งกับเวลา อาจจะมีความกดดันหรือมีปัญหาอยู่บ้างในช่วงต้นๆเดือนค่ะ ดาวพระอาทิตย์นะคะ เล็งมายังเรือนของพระดาวพระอังคารค่ะ แล้วมุ่งเข้าสู่เรือนมรณะ หลายคนมีความคิดนะคะ อยากจะเปลี่ยนงานย้ายงานไปทำงานในที่ใหม่ค่ะ หรือถอดใจจากงานเดิมที่ตัวเองทำอยู่แล้วนั่นแหละค่ะ ก็เป็นครึ่งเดือนแรกเท่านั้นเองนะคะ เป็นครึ่งเดือนที่มีการติดต่อแล้วก็การเจรจาล่ะค่ะ หลายๆคนนะคะ เดินเอกสารเพื่อที่จะไปทำงานต่างถิ่นแดนไกลต่างประเทศด้วยนะคะ หลายคนก็ออกไปติดต่อจากเครือข่ายสาย connection เพื่อนฝูงของตัวเองนั่นแหละค่ะ เพื่อที่จะขยับขยายในเรื่องของโอกาสการงานเข้ามาใหม่ๆนะคะ พอขยับเข้ามาช่วงกลางๆเดือนค่ะ หรือสักประมาณวันที่ 10 มิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ การงานก็จะเริ่มมีการปรับทิศทางไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วละค่ะ ยิ่งดาวพระอาทิตย์นี้นะคะ ดาวการงานเดินเข้าไปอยู่ในเรือนมรณะ ซึ่งก็อาจจะเป็นเรือนที่เสียก็จริงอยู่ค่ะ เพราะเป็นเรือนมรณะนะคะ เป็นราชาโชคเข้ามาร่วมด้วยเช่นกันนะคะ ก็กึ่งดีกึ่งเสียเหมือนกับดาวพฤหัสนั่นละค่ะ คือดาวการงานเดินเข้ามาอยู่ในเรือนมรณะก็จริงค่ะ แต่ท่านได้เป็นราชาโชคด้วยค่ะ และที่สำคัญค่ะ ท่านก็ยังเล็งไปเรือนการเงินนะคะ แล้วทำมุมกับดาวพฤหัสค่ะ ซึ่งก็เป็นดาวคู่มิตรใหญ่ค่ะ และเป็นดาวการเงินด้วย เล็งลงมายังจุดเกิดของชาวพิจิกเองนะคะ การงานเหมือนกับจะมีปัญหา แต่สุดท้ายมันกลับได้ดีซะงั้นนะคะเช่นออกจากงานแล้วนะคะ กลับไปได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิม มีอนาคตมากกว่าเดิมด้วยนะคะ หรือคนที่ทำธุรกิจช่องทางการหาเงินเดิมมีปัญหาแล้ว มันบีบให้ตัวคุณนั้นนะคะ ต้องสอดแสวงหาช่องทางใหม่ๆ ทำเพิ่มเติมเข้ามาค่ะ แล้วดันไปเจอช่องทางที่ทำเงินได้ดีกว่า แล้วก็มีโอกาสมากกว่าด้วยนะคะ หรือไปรับงานต่อเป็นงานที่คนอื่นเขาทำไว้แล้ว มีปัญหาแล้ว ไม่เสร็จ ทำแล้วไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีนะคะ และต้องไปแก้ไขงานเขาด้วย แล้วคุณก็ทำได้ดีด้วยนะคะ ส่วนรายรับเนี่ยนะคะ เรียกว่าเลือกรับทรัพย์เอาได้เลยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ หรือมีงานเข้ามาเยอะค่ะ มีทั้งงานนอกงานในเลยนะคะ แล้วก็ถือว่างานเยอะจัดเต็มมากนะคะ และมาพร้อมๆกับรายรับรายได้เลยทีเดียวค่ะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ คือเหมือนจะมีปัญหาก่อนในช่วงแรกๆ แล้วกลับมาได้ดีในช่วงหลังๆนั่นเองนะคะ เอาเป็นว่าพอเลยกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ การงานจะเริ่มกลับมาดีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใครสมัครงานเอาไว้นั้นนะคะ สัมภาษณ์งานก็จะมีการตอบรับกลับมาค่ะ แม้แต่การสอบแข่งขันอะไรก็ตามจะมีความสำเร็จค่ะผลักดันอะไรเอาไว้ก็จะมีความสำเร็จด้วยนะคะ จะเกิดผลขึ้นมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็พึงพอใจ เข้าตากรรมการเข้าตาโจรเลยนะคะ ถือว่าดีเลยทีเดียวนะคะ เริ่มจะมีข่าวดีเข้ามาเยอะขึ้นมากขึ้นแล้วนะคะ ในเรื่อง นั่นบ้างเรื่องนี้บ้างนั่นแหละค่ะ การค้าการขายได้ลูกค้าเพิ่มเข้ามา มีลูกค้าใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาด้วยนะคะ มีการทำงานแบบเป็นทีมที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ พระเกศอยู่ในเรือนการงานเซนส์จะดีจะแรงมากค่ะ จิตสัมผัสจะแรงมากนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของหมอดูโหราศาสตร์นะคะ หรือทำนายทายทักอะไรก็ตามค่ะ ช่วงนี้สัมผัสแรงจริงๆนะคะ แม้แต่คนที่ทำงานโดยทั่วไปก็ตามค่ะ การคาดการณ์การคาดคะเนล่วงหน้าในเรื่องของการของงานนะคะ ในเรื่องของลูกค้าอะไรก็ตามค่ะ แม่นยำมากค่ะ ฉะนั้นจะเป็นช่วงที่วางแผนได้ดีมากๆค่ะ ช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะคะยิ่งขยับเข้ามาไปปลายเดือนค่ะ โอกาสยิ่งเปิดกว้างมากขึ้นนะคะ ถือว่าปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีมากยิ่งขึ้น เป็นลำดับลำดับไปเลยค่ะ ถึงแม้ว่าช่วงต้นเดือนอาจจะมีปัญหาอยู่บ้างนั่นเองล่ะค่ะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นนะคะ โดยเฉพาะใครที่ทำงานกันเป็นกลุ่มเป็นทีมค่ะ หรือต้องทำงานร่วมกันกับผู้คนหลายคนนี้นะคะ ให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์ของตัวเองสักนิดนึงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกับเพื่อนร่วมงานหรือกับคนที่บ้าน คนในครอบครัวก็ตามค่ะ อาจจะมีคนสะกิดให้ คุณโมโหอยู่บ้างนะคะ เหมือนมาสกัดดาวรุ่งนั่นเองล่ะค่ะ อีกอย่างนะคะ อารมณ์จะสวิงง่ายมากในช่วงนี้นะคะ นิดๆหน่อยๆก็โมโหแล้วล่ะค่ะ จุดนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะ ชาวพิจิกในช่วงต้นๆเดือนค่ะ บางท่านก็อาจจะเจอกับหัวหน้าที่อาจจะจู้จี้จุกจิกไปสักหน่อยนะคะ ในเรื่องของงานในช่วงนี้ละค่ะ หรือถ้าเป็นเจ้านายของตัวเองเป็นเจ้าของกิจการนะคะ อาจจะเคร่งเครียดกับงานของตัวเองมากจนเกินไปนะคะ อะไรไม่ได้ดั่งใจนิดๆหน่อยๆไม่ทันใจไม่เป็นไปตามเป้าก็จะหงุดหงิดค่ะ ก็ขอให้ใจเย็นๆสักนิดนึงนะคะ ดังนั้นค่ะ ครึ่งเดือนแรกๆนะคะ ระมัดระวังเลยค่ะ เรื่องของอารมณ์นี่แหละค่ะ และความใจร้อนของตัวเองเป็นหลักๆเลยนะคะ เรามาต่อกันที่การเงินกันเลยค่ะ ส่วนประเด็นการเงินนะคะ ดาวการเงินนะคะ เข้ามาอยู่ในเรือนอริ แต่ก็ได้เป็นราชาโชคเข้ามาร่วมด้วยค่ะ เหนื่อยละค่ะ กับการหาเงินก็ดูออกอยู่นะคะ กว่าจะได้มานะคะ แต่ว่ามันก็คุ้มอะค่ะ คือขอให้มีงานเข้ามาเถอะค่ะ เงินดีตลอดเลยนะคะ อย่างที่ได้บอกไปนั่นละค่ะ หรือถ้าจะมีการเสียเงินมีรายจ่ายอยู่บ้าง มีเกณฑ์การซื้อของที่มีราคาแพงๆอยู่บ้างนะคะ เพราะพระราหูดาวพันธุมาร่วมเรือนอยู่กับดาวการเงินอยู่ในเรือนอริค่ะ จะได้ซื้อที่ดิน ซื้อบ้านซื้อรถ จะได้ของใหญ่ๆนะคะ หรือมีการซื้ออะไรก็ตามค่ะ ที่เป็นราคาแพงๆค่ะ มีการลงทุนอะไรก็ตามค่ะ ที่ค่อนข้างจะใช้เงินเยอะอยู่พอสมควรนะคะในช่วงต้นๆเดือนนะคะ ควรที่จะระมัดระวังการเงินให้ดีนะคะ พอขยับเข้ามาประมาณกลางๆเดือนไปแล้วค่ะ ตั้งแต่ดาวการเงินนะคะ ย้ายเข้ามาเร็งเรือนการเงินในช่วงนั้นค่ะ ดวงการเงินของชาวพิจิกถึงจะเปิดแล้วนะคะ การเงินจะขยับนะคะ ตัวดีขึ้นตั้งแต่วันที่ 15 มิถุนายนเป็นต้นไปแล้วล่ะค่ะ ก็ยาวไปจนถึงสิ้นเดือนเลยนะคะ มีงานใหม่เข้ามาค่ะ มีช่องทางการสร้างรายรับรายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ช่องทางเสริมหรือช่องทางหลักมีเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะค่ะ ทำดีๆนะคะ ได้เป็นเงินก้อนเข้ามาได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปนี่แหละค่ะ ทั้งเงินใหม่เงินเก่าเงินสะสมเงินจัดเก็บอะไรต่างๆนะคะ เอาเป็นว่าถือว่าโชคทางการเงินจะเปิดตั้งแต่กลางเดือนเป็นต้นไปเลยนะคะ ยิ่งขยับเข้ามาไปปลายเดือนนะคะ ยิ่งจะเปิดกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ รับเยอะเลยค่ะ หลายคนอาจจะมีการลงทุนใหม่ๆ ที่อาจจะต้องใช้เงินก้อนอย่างที่ได้บอกไปนั่นแหละค่ะเดือนนี้นะคะ ตรงนี้อยากให้ชาวพิจิกวางแผนการเงินให้ดีสักหน่อยนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนอาจจะต้องได้ใช้เงินก้อนค่ะ ถ้าเป็นไปได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปจะดีกว่านะคะ อย่าเอางบทั้งหมดนะคะ ไปลงทุน 100% เต็มเลยนะคะ ให้กันงบบางส่วนเผื่อไว้ฉุกเฉิน หรือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันด้วยนะคะ แล้วถ้าเป็นไปได้ค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ ค่อยๆเติมค่อยๆโตไปทีละนิดทีละหน่อยนะคะ จะเป็นการดีที่สุดค่ะ เพื่อความมั่นคงกว่านะคะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ เรามาต่อกันที่ความรักกันเลยค่ะ ส่วนความรักนั้นนะคะ พระศุกร์ดาวคู่ปัตตานีค่ะ เดินมาเป็นราชาโชคนะคะ อยู่คู่กันกับดาววาสนาคือดาวพระอังคารนั่นเองค่ะ จะเป็นดาวที่ความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีค่ะ คนโสดก็มีโอกาสที่จะเจอคู่ค่ะ จากการเดินทาง จากการเปลี่ยนแปลง หรือการโยกย้ายสถานที่ เปลี่ยนงานอะไรประมาณนี้นะคะ และดอกรักจะมาเริ่มเบ่งบานผลิดอกนะคะ ส่งกลิ่นหอมอบอวลช่วงกลางๆเดือนเป็นต้นไปค่ะ และเป็นคนที่ดีด้วยนะคะ เป็นคนที่จะเข้ามาเติมเต็มในส่วนที่คุณขาดหายไปด้วยนะคะ สามารถที่จะคบหาดูใจกันไปแบบระยะยาวๆได้เลยค่ะ แต่ถ้าจะถามถึงความลงตัวในปีนี้ มีไหมอาจจะต้องรอสักปีหน้าก่อนนะคะ ถึงจะลงตัวมากกว่านี้ค่ะ ส่วนคนที่มีคู่ดูแลใจใส่ใจซึ่งกันและกันให้ดีนะคะ ในยามที่ยังอยู่ด้วยกัน ไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะคะ คือชาวพิจิกนะคะ ดาวมฤตยูไปอยู่ในเรือนปัตตานีอะไรก็ไม่แน่นอนค่ะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ง่ายๆค่ะ อย่าได้ประมาทในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ และตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันอยู่ ให้เอาอกเอาใจกันให้ดีค่ะ อย่าวีนใส่กัน อย่าเอาแต่ใจกันนะคะ ให้นึกถึงครอบครัวเป็นหลักค่ะ ครอบครัวเป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ต้องช่วยกันก่อช่วยกันสร้างค่ะ ด้วยสองมือของพวกคุณนั่นเองนะคะ อย่าไปให้ค่ากับคนภายนอกมากเกินไปนะคะ และอีกอย่างค่ะ อย่าเห็นแก่ตัวแล้วจะดีเองนะคะ คู่ครองนี้นะคะเขาดีอยู่แล้วล่ะค่ะ แต่จุดที่บอกให้ระมัดระวังเรื่องของความสัมพันธ์ก็คือ ดาวมฤตยูนี่ล่ะค่ะ ท่านจะอยู่ในเรือนคู่ปัตตานีอยู่ยาวไปอีก 7 ปีเลยทีเดียวค่ะ ขอให้ระมัดระวังสักนิดนึงเท่านั้นเองนะคะเรามาต่อกันที่สุขภาพกันเลยค่ะ หลังจากที่เน้นเรื่องของความรักมาเยอะแยะไปหมดแล้วนะคะ ไปเน้นที่เรื่องของสุขภาพบ้างนะคะ จะต้องดูแลตัวเองนะคะ ต้องใส่ใจเพิ่มเติมกันอีกสักนิดนึงค่ะ นั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองล่ะค่ะ เพราะว่าดาวประจำตัวนี้นะคะ ท่านอ่อนกำลังลงค่ะ เรื่องเล็กๆน้อยๆไม่พอที่จะเจ็บไม่พอที่จะเป็นป่วยเป็นไข้นะคะ ก็อาจจะเจ็บป่วยเป็นไข้ไม่สบายขึ้นมาได้นะคะ จุดนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีสักนิดนึงค่ะ ในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ ชาวพิจิกคะ เริ่มต้นใหม่ที่ดีแล้วนะคะ ทุกๆคนคะ ชีวิตได้ผ่านพ้นช่วงสำคัญกันมาแล้วค่ะ อย่ามัวแต่กลับไปดูดราม่าเรื่องเดิมๆอะไรมากมายให้มันเสียเวลาเลยนะคะต้องสู้ต่อค่ะ ต้องลุยต่อแล้วนะคะ จากนี้ไปยาวไปจนถึงสิ้นปีนะคะ งานจะเข้ามาเยอะมากๆค่ะ จะเริ่มขยับปรับตัวดีขึ้นแล้วนะคะ ตั้งแต่กลางๆเดือนมิถุนายนนี้เป็นต้นไปแล้วค่ะ เอาให้ทัน เอาให้ได้เยอะที่สุดเลยนะคะ พวกเครือข่ายสาย connection ต่างๆ คุณมีเยอะอยู่แล้วล่ะค่ะ ทั้งงานนอกงานในรับเพียบไปหมดเยอะไปหมดนั่นล่ะค่ะ ส่วนการเงินค่ะ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งทำมากยิ่งได้มากค่ะ จะได้ของใหญ่ๆ ได้ทั้งบ้านทั้งรถและที่ดินนะคะ ช่วงนี้สำคัญมากๆค่ะ สู้และลุยเลยนะคะ ขอให้โชคดีมีชัยชนะนะคะ ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยกันทุกๆคนเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับฟังฝากทุกๆคนค่ะ ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพิจิกค่ะ ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นเพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุขนะคะ สมปรารถนาทุกประการ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้โควิดยังอยู่ค่ะ ถึงความรุนแรงจะลดน้อยลงแล้ว แต่ยังไงก็ต้องเฝ้าระวังอยู่นะคะ ยังมีคนป่วยอยู่นะคะ ยังไงไปไหนมาไหนปิดแมสเลยค่ะสำคัญที่สุดเลยนะคะ เวลาออกจากบ้าน เป็นห่วงจริงๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วก็บ๊ายบายค่ะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ